ใหม่ๆมันมานี่ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยเนี่ยไม่ไม่มาเดี๋ยวผมลองเข้าไปลงกระทะโอ้โหนี่ตอนนี้เวลามันน้อยมากแม่ผมจะทอดให้ดูแล้วก็ชิมให้ดูเลยทุกท่าน มันเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดนะครับใครที่ทานเนื้อนะครับ ทานกับข้าวบางทีไม่ต้องไปเดินตลาดไม่ต้องมาเสียเวลาหมักไม่ต้องเสียเวลาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่ครับครบเซตครับทั้งชิ้นทั้งหมักเรียบร้อยพร้อมลงกระทะให้ทุกท่านได้รับประทาน
ล้างเรียบร้อยแล้ว
ล้างเรียบร้อยแล้วครับถุงเท่าไหร่ครับบังลิฟ
ร้อยสี่สิบบาทครึ่งกิโลครับ
แล้วทั้งสองถุงลิฟ
หนึ่งกิโลสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
อยากได้อยากได้ช็อตนี้ว่ะ
ไม่ได้ดูว่าคำนี้ ว่าคำนี้เออช็อตเนี้ยเราตัดเป็นท่อน
ส่งทั่วประเทศไทยนะครับบังลิฟ
ส่งทั่วประเทศไทยครับขึ้นเหนือล่องใต้ภาคอีสานตะวันตก
ใช่ครับ
ได้ได้
ได้หมดนะครับบังลิฟนะโอ้โหนี่ใครยังไม่สั่งก็ต้องเปิดใจดูนะครับเปิดใจสั่งดูนะครับนี่เนื้อของนี่ครับเจ้าตัวครับ
อ่าได้หมดครับ
เฮ้ยเจ้าของแบรนด์เรา
เจ้าของแบรนด์ครับนี่ครับนี่เจ้าของแบรนด์ครับ
อ่า อ่าไปออกเลยอ่ะ
พูดผิดบ้างเดี๋ยว
เปิดตัวเจ้าของแบรนด์
อยู่ด้วยกันนี่
นี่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 เจ้าของแบรนด์ครับเจ้าของแบรนด์ครับ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
นี่คืออีทฟานครับ
อ่า
ครับผม
นี่เขา
พี่ฟาน
สลามอะลัยกุมครับนี่
อ่านี่ครับสลาม
อ่านี่ต้องงี้อ่า
ครับก็สั่งได้ครับ
ทานกู
สลามอะลัยกุม
อืม
สลามอะลัยกุมบัง
แต่
อ้าวกุสลาม
ไม่ต้องไลฟ์เลยตลาดทั้งคืนเลย
คิดว่าวันอีเนี่ย
นี่นะครับ ทุกคนลองสั่งดูครับเพจบ้านฟ้านะครับ จิมีชิฟานะครับเพจอาจจะเรียกยากหน่อยครับเป็นภาษามุสลิมนะครับ เนี่ยจิมินชิฟานเออจิมินชิฟานทักไปเลยครับ
อ่า
หนึ่งถุงเท่าไหร่บางลิฟ
ร้อยสี่สิบบาทครับเด้ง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 
อ่า เด้ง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 ยกที่สองของมวยกูเห็นกับรายการสองถุงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
นี่ เนื้อล้วนๆไม่มีอย่างอื่นเจือปนนะครับเนื้อเนื้อล้วนๆล้วนๆเลยนะครับอยากกินเชิญครับผม
เนื้อล้วน
นะครับบ้านฟ้านะครับบ้านฟ้าครับถุงละ ร้อยสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สองถุง
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
สองถุงหนึ่งกิโลใช่ไหม
เราถุงหนึ่งกิโล
อ่า
สองถุงหนึ่งกิโลครับ
ถุงละครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลร้อยสี่สิบ
สำหรับคนอยากลอง
หนึ่งโลสองร้อยเจ็ดสิบ
นะครับถ้าใครอยากลองลองเอาไปครึ่งกิโลก่อน ลองเอาไปครึ่งกิโลก่อน
ติดใจก็สี่ห้าโลได้ครับ
ติดใจเสียโลเมียผมแปดโลครับสองวัน
สองวันแปดโลครับ
อืม
กินจนตัวตึ๊กแล้วอ่ะ
คือเนื้อดีมากครับเนื้อดีเราเป็นของฮาลาลนะครับอ่าโรงเชือดคือ
เราวะได้มาใช่ไหมที่บ้าน
ตามธรรมเนียมมุสลิมเลยครับผมไม่ต้องคิดมากนะครับว่ามุสลิมกินได้ปะครับบางกินได้ครับผมก็มุสลิมนะครับผม
ยังเหลืออยู่ปุ๊บด้วย
นะ
งั้นงั้นทำ
ทุกคนนะครับก็ฝาก inbox อะ
มุสลิม
มุสลิมะกินได้
อะ
มุสลิม
ก็มุสลิมะก็เป็นมุสไอ้นี่ผู้หญิงไง
ผู้หญิง
อะไรนะ
มุสลิมผู้ชายอ่ะ
มุสลิมผู้ชาย
เหมือนตื้มเลยเล่นข้อไหนเนี่ย
นี่เขาถามมุสลิมะกินได้ไหม
เรื่องไหนก็
ก็อย่าเพิ่งดิยังไม่จบไม่จบหลักสูตรนั้นก็เดี๋ยวดิ
ก็ยังใหม่อยู่
เออแล้วไปพูดซะเออ มีเนื้อ อ๋อเนื้อดูดนั้นไม่มีครับ อะไรล่ะ
ได้
ยายเนื้อดูกัญชาเลยนะ
มึงจะไปเอาดูดเอ้ยนี่ร้อยร้อยกว่าคนแล้วเนี่ยการเพจอะไรเนี่ย
ในเพจชีวินที่ฟานน่ะนะ
เหรอเออเพจที่มีที่ฟานใครยังไม่สั่งนะครับเชิญนะครับนี่ครับ
คนค่ะ
ครึ่งกิโลร้อยสี่สิบบาทหนึ่งกิโลนะครับสองถุงรับไปเลยจุจุบรรจุแน่นๆแล้วครับสองเจ็ดศูนย์ซื้อได้เลยครับ ใครต้องเปิดใจลองดูครับมีไข่เค็มไหมไข่เค็มมึงไปหาที่อื่นเลยจัด อะไรล่ะ เออขายเนื้อเค็มไปไข่เค็มก็นู่นชัยโยนู่นอ๋อเหรอ
ชายา
ใจโย
ชัยโยก็นครสวรรค์
แต่ยกอ่างทองอ่ะ
สมเด็จแล้ว
นะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ คามินคามินอยู่ไหนคามินขึ้นเรียนหนังสืออยู่ครับ
เรียนหนังสือ
อันนี้ไอจีเหรอ
ไอจี
ไอจีมีคนสั่งไหม
มีแต่ก็มี
มีอยู่มีคน
แล้วทำไมไม่เอาเฟซส่วนตัว
ไม่เฟซส่วนตัวมันเป็นเฟซใหม่ไง
ใช้ส่วนตัวมัน
สนใจบ้านฟ้านะครับที่มีที่ฟ้านะครับบ้านฟ้าไม่มีปักตะกร้านะต้องขอประทานอภัยตอนนี้งบยังน้อยอยู่ เดี๋ยวบริษัทใหญ่โตมากขึ้นจะปักตะกร้าให้ทุกท่านได้รับชมครับ นะครับติดต่อได้เลยพี่ได้คลอดไหนคลอดใกล้ๆหลังกินเนื้อครับ
เดี๋ยวกินเรื่องไปคลอดเลย ลูก
แล้วพรุ่งนี้ข้อเลยอ่ะ
ลูกออกมาร้องว่า
เดี๋ยวจีฟานฮะมาเดี๋ยวจีฟานอะไรล่ะ เออ มีกล้วยกล้วยจับขายไหม
ก็ชาอีกโอ้ย
แต่เอ้ยกล้วยจับภาษาใต้เลย
ได้เพชรบุรีเนี่ยก็ชา
มี มีครับมีเค็มไม่เค็มไม่มากครับพี่เค็มไม่มากครับพี่ครับ เค็มพอดีครับกินเปล่าๆไม่เค็มไม่เค็มมากครับและยิ่งกินกับข้าวมันพอดีครับกลมกล่อมอารมณ์อร่อยนัวไปในเครื่องข้าวครับ ไม่เค็มมากนะครับแต่มันเป็นชื่อเนื้อเค็มถ้าผมจะตั้งว่าเนื้อหวานมันก็แปลกไปนะครับผม อ่านั่นแหละละเมิดแล้วเห็นป่ะ
อ้าว
แล้วเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้พูดเฟซแน่เลย ไม่เมื่อกี้ฉัน
ไม่ไม่มีแล้ว
ไม่ชูนี่หรือเปล่าแล้วไม่มี
อะไร
เมื่อกี้แค่ลอยเองนะลอยเมื่อกี้
ตะกร้า
อ่ามันลอยเข้าไปเมื่อกี้
ใช่เราไม่อยากชูแล้วมันไม่มีตะกร้า
ไม่เป็นไรครับ TikTok ครับผม love you นะครับสามพันกว่าคนเดี๋ยวเรามาใหม่
แล้ว ตอบแล้ว